คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้เราก็ยังอยู่ในค่ายเกม pgslot เหมือนเดิมเนาะ เราก็มาในเกม Monkey King นะ หรือภาษาไทยเรียกว่าราชาวานรในตำนานนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มดูตารางการจ่ายเงินเลยนะทุกคนนะ มีสัญลักษณ์ scatter เนาะ แล้วก็มีสัญลักษณ์เพาแบบขยายนะ แล้วก็มีตัวลิงนะคะ คือตัวใหญ่สุดเนาะทุกคน อ่า ก็คือสัญลักษณ์ Y นั่นเองนะทุกคนนะก็มีอักษรได้ตามนี้เลยเนาะ อันนี้คือสัญลักษณ์เพาแบบขยายนะทุกคน จะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็มีฟีเจอร์การหมุนฟรีเนาะ จะต้องได้ scatter สามตัวนะทุกคนนะ จะเข้าการหมุนฟรีแปดรอบเนาะ แล้วก็อัตราคงที่นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะคะ ถึง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ด วิธีกันเลยทีเดียวนะทุกคนนะ อักษรอะไรก็ตามนี้เลยนะทุกคน วันนี้เราก็มาในทุน สองร้อย บาทนะทุกคน เราไปเดิมพันที่เท่าไหร่ก่อนดีเนาะ เริ่มแรกเลยเนาะ อ่ะ ยี่สิบ ก่อนแล้วกันเนาะ ไปแบบเบาๆก่อนนะทุกคน เออ กดตาเดียวรู้เรื่องแล้วเปล่าเธอ scatter ให้เข้าแล้วนะ เข้ามาแล้วนะทุกคน สองตัวนะ เหลืออีกหนึ่งตัวนะ อ่ะ ลุ้นกันต่อไปนะทุกคน เออ มาหรือเปล่า อ่า มาแล้วทุกคน ต่อไปเราไปลุ้นแปด free game กันเลยเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ไปกันแบบยาวๆเลยเนาะ กดตาเดียวรู้เรื่องรู้เรื่องนะทุกคน มาแบบปังนะทุกคน เออ อ่ะ ไปเราไปลุ้นกันเลยนะ อ่า ยังไง ขอสวยๆนะ เออ มาละ พอแบบขยายทุกคน เออ มา จัดไป จัดไปแบบงามๆนะทุกคนนะ อ่ะ มาแล้วทุกคน คูณสองนะ อ่ะ ยังเหลือการหมุนฟรีอีกสี่รอบนะทุกคน อ่ะ สามรอบละ เออ มา ไปเลย คูณสามไปเลย เออ อ่ะ คูณสี่ไปเลย อ่ะ จัดไปเลยทุกคน อ่า ได้รางวัลก้อนโตไปเลยทุกคน เออ ปังไม่ไหวนะ อืม สุดจัดไปเลย มาเลย ไหลกันไปแบบยาวๆเลยนะทุกคน อ่ะ ยังไงนะทุกคน อ่ะ ได้รางวัลก้อนโตนะคะ อยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบหกบาทเนาะ อ่ะ ต่อไปเราไปกันต่อเนาะ เหลือสองรอบสุดท้ายแล้วเนาะ เออ มาในคูณห้าแล้วทุกคน อ่ะ ยังไง อ่ะ คูณหกทุกคน เออ ปังไม่ไหวอีกแล้วทุกคน อ่ะ รางวัลก้อนโตเข้าอีกแล้วนะทุกคนนะ คูณห้าคูณหกเบิ้ลไปเลยทุกคน เออ มาเลย รอมันไหลไปยาวๆเลยนะทุกคนเนาะ อ่ะเท่าไหร่ดี อ่ะ mega ก็มาแล้วทุกคนรอบนี้นะ เออไป คูณสุดๆทุกคน โอ้โห super mega มาอีกทุกคน อย่างปังทุกคนอ่ะ รางวัล super mega นะคะหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะทุกคนเออเราไปกันต่อเลยเหลืออีกหนึ่งรอบละ มาเลย รอบสุดท้ายแล้วทุกคน เออ มา มาเรามาดูรางวัลรวมแปดฟรีกันนะทุกคนนะจบอยู่ที่ สองพันสองร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะคะ ปังไม่ไหวนะทุกคนรอบแรกก็รู้เรื่องเนาะเราไปกันต่อเลยทุกคนเราไปเปลี่ยน bet อีกนิดนึงเนาะทุกคนเนาะไปเท่าไหร่อ่ะร้อยหนึ่งเลยแล้วกันเนาะ มาเลยทุกคนอ่ะกดตาเดียวรู้เรื่องรอบแรกหรือเปล่าเหมือนหรือเปล่าอ่ะทุกคนได้ scatter สามตัวอีกแล้วนะเรามาลุ้นแปดฟรีเกมกันต่อไปยาวๆเลยนะทุกคนเนาะอ่ะ ไปกันเลยเรา เออ มาขอสวยๆเหมือนรอบแรกนะทุกคนเนาะ โอ้โหทุกคนมาอย่างสวยอะเต็มหน้าจอทุกคน เออ มาเลยคูณสองมาแล้วทุกคนเออ ไปเลยโอ้โหคูณสามไป double ไม่ไหวนะทุกคน อ่ะคูณสี่อีกเออ ฟาดกันไปยาวๆเลยทุกคนอ่ะรางวัลก้อนโตเข้าอีกแล้วนะทุกคนนะ มาเลย เออ อืมไหลกันไปแบบยาวๆนะทุกคนนะรางวัลก้อนโตนะคะจบอยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบ เนาะเออไปกันต่อเลยเหลือหกรอบแล้วทุกคน เออ ฮะไปกันแบบยาวๆนะเออขอสวยๆทุกคน อ่ะลุ้นกันไปเนาะเหลือสามรอบนะเออมาในคูณห้าแล้วทุกคนคราวนี้ อ่ะ เออ อ่ะคูณหกเข้ามาทุกคน ไปกันเลยอ่ะเหลือหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วทุกคน อ่ะ รอบสุดท้ายก็มานะทุกคนนะเออเออมา ไปกันเลยอ่ะคูณเจ็ดทุกคน เออ อ่ะ ได้อะไรหรือเปล่าทุกคนอ่ะ เรามาดูรางวัลรวมกันนะทุกคนนะรางวัลรวมเราจบอยู่ที่ สามพันสามร้อยแปดสิบห้า บาทนะทุกคนนะรอบนี้นะ ต่อไปทุกคนเราไปเปลี่ยนเบ็ดเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่าอ่ะสองร้อยนะทุกคนนะ จากหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยนะทุกคนอ่า scatter เข้าสองตัวแล้วอ่ะสามตัวแล้วทุกคนเราได้เข้าฟรีอีกแล้วเนาะอ่า ไปกันเลยทุกคนอ่ะไปลุ้นแปดฟรีกันต่อไปยาวๆอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะเออกดตาเดียวก็รู้เรื่องนะทุกคนนะเข้าแปดฟรีทุกรอบนะทุกคนเออมายังสวยนะทุกคน เผาแบบขยายเนาะ มาเลยไปกันแบบยาวๆนะทุกคน ฮะคูณสองก็มาให้อีกแล้วเนาะเออ มาเลยเออ อ่ะเหลือการหมุนฟรีอีกสี่รอบละสามรอบแล้วทุกคน อ่ะขอปังๆหน่อยอ่ะคูณสามไปเลยอ่ะ มาเลยเออคูณสี่ไปเลยอ่ะ มาเลยเอาอีกอ่ะรางวัลก้อนโตเข้านะทุกคนนะ เออ นึกว่าจะไม่ให้กันแล้วนะทุกคนนะยังเหลืออีกสองรอบนะทุกคน มาโอ้โหไหลไม่หยุดนะทุกคนเออ แค่รางวัลก้อนโตนะทุกคนนะก็หกพันสี่ร้อยยี่สิบแล้วอะเออปังไม่ไหวนะรอบนี้นะ ไปกันต่อเลยอะ เหลืออีกหนึ่งรอบอะและรอบสุดท้ายแล้วนะทุกคน เออมาเลยขอสวยๆเออคูณห้าไปเลยจัดไปแบบงามๆเลยทุกคน อ่ะ ต่อไปเรามาดูรางวัลรวมแปดฟรีกันนะทุกคน รางวัลรวมแปดฟรีนะคะจบอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย นะรอบนี้ก็ปังมากนะทุกคนนะ ต่อไปกันต่อเลยทุกคนรอบนี้ขอเบสแบบสุดๆเลยแล้วกันอะไปสี่ร้อยเลยนะรอบนี้นะเออเอาให้สุดนะทุกคนนะรอบสุดท้ายแล้วเนาะทุกคนเออ ไปลุ้นกันไปขอสวยๆโอ้โหทุกคนมาอย่างสวยทุกคนเรียงกันเป็นแถวเลยนะทุกคนเออ มาเลยอะ แต่กันไม่หวั่นไม่ไหวนะทุกคนเออ มา กดตาเดียวนะทุกคน รอไหลอย่างเดียวเลยทุกคนเออ มาโอ้โหรางวัลก้อนโตเข้านะทุกคนนะเออ เบ็ดสูงสุดเลยนะทุกคนรอบนี้นะ เอาให้สุดนะทุกคนแล้วหยุดที่คำว่าพอเนาะเออ มา เหยียบไปละหนึ่งหมื่นกว่านะทุกคนอ่ะรางวัลเมกาเข้ามานะทุกคนนะจบอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันแปดสิบบาทนะทุกคนวันนี้โซดาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะทุกคนนะเราไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้กับเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย